วันนี้จะไปเที่ยว วันนี้จะไปงานวันเกิดพี่คิมใช่ไหม วันนี้จะไปงานวันเกิดพี่คิม วันนี้ผมจะไปงานวันเกิดพี่คิมนะครับ วันนี้ผมหล่อไหมเนี่ย ผมแต่งตัวหล่อไหม วันนี้ผมแต่งตัวหล่อไหมครับ วันนี้เดี๋ยวออกเดินทาง ออกเดินทางไปตามถนน ฮะ ออกเดินทางไปตามเส้นชัย จุดมุ่งหมาย ฮะ จุดมุ่งหมายของเรา ไปไหนดี ดีโชคดีวันนี้อากาศไม่เย็นนะเนี่ย เมื่อวานต่างคนละขั้วเลย อากาศคนละขั้วเลยวันนี้กับเมื่อวาน วันนี้ขึ้นมาสิบหกองศา เมื่อวานนี้ มันเป็นเลขหลักหนึ่งอยู่เลย หกองศาสามองศาเลยนะลูก ก็มา มามี่จะพาผมไปเที่ยวนะวันเนี้ย มามี่จะพาผมไปเที่ยวใช่ไหม มามี่พาผมไปเที่ยวใช่ไหม